Ready, go!
Go เบาๆสิคะ
เดี๋ยวก่อนก็ไปก่อน
เดี๋ยวก็ไปก่อน
Ready,
Go
go!
เบาๆสิลูก
กลัวจังเลย
<laughs>
ก็ไปก่อน
ไม่ปันปันแหละเมื่อกี้อะ
ก็ไปก่อน
ตามันไปแล้วลูก
Ready, go!
เอาเข้าไปที่ใกล้ๆตัวสิ เดี๋ยวมันร่วงเตียง
Ready, go!
อ้าวมันแพ้ แพ้ต้องทำยังไง ไหนเรามาดูกันเลยแพ้ต้องทำยังไงอ่ะสวยๆเลยนะ อู้แล้วยังไงอีกอู้
เอา
เต้นด้วยกระโดดด้วยกระโดดด้วยกระโดดด้วยเอ๊ะ
เต้นลิงเลยต้องเต้นลิงเลย
เต้นลิงเลย